เพราะเด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า ซึ่งก็เชื่อว่าความหวังของคนเป็นพ่อเป็นแม่ ก็อยากเห็นลูกโตไปเป็นคนดี มีชีวิตที่ดีและมีความสุข แต่ก็เป็นอีกโจทย์หนึ่งที่ว่า ทำอย่างไรจึงจะเลี้ยงดูลูกให้ได้ดี พ่อแม่เลี้ยงดูลูก จะต้องทำทั้งอามิสสงเคราะห์ และธรรมสงเคราะห์ให้ครบทั้งสองอย่าง ถ้าพ่อแม่สงเคราะห์ลูกด้วยอามิสเพียงอย่างเดียว ไม่สงเคราะห์ด้วยธรรม ไม่ให้คำแนะนำสั่งสอน ไม่รู้จักอบรม เลี้ยงดูแต่กาย ไม่เลี้ยงดูจิตใจ ต่อไปอาจจะเกิดโทษได้ เพราะอามิสสิ่งของนั้นเป็นที่ตั้งของความโลภได้ พอมีความโลภแล้ว ก็จะมีความต้องการขยายออกไป อยากได้ไม่สิ้นสุด แล้วก็มีความหวงแหน ทำไปทำมา ก็กลายเป็นการสงเคราะห์ ที่นำมาซึ่งการแข่งแย่งกัน และเกิดการทะเลาะวิวาทได้ เพราะฉะนั้น ถ้าพ่อแม่ให้แต่อามิสสงเคราะห์อย่างเดียว ไม่ให้ธรรมสงเคราะห์ อย่างน้อย ลูกก็ไม่มีความสามัคคีกัน จึงเกิดโทษได้ เพราะฉะนั้น พ่อแม่ต้องให้ธรรมสงเคราะห์ด้วย สงเคราะห์ด้วยธรรม โดยแนะนำอบรมสั่งสอน ปลูกฝังจริยธรรม ศีลธรรม ให้คุณธรรมความดีงาม เจริญงอกงามขึ้นในจิตใจของลูก ให้ลูกมีความซาบซึ้งในความดีงาม และซาบซึ้งถึงคุณค่าของสิ่งที่ดีงาม ให้เป็นการเลี้ยงดู ชนิดที่เลี้ยงทั้งกาย เลี้ยงทั้งใจ หรือกายก็ให้ ใจก็เลี้ยง ไม่ใช่เลี้ยงแต่กาย ใจไม่เลี้ยงด้วย ถ้าเลี้ยงแต่กายไม่เลี้ยงจิตใจด้วย ก็จะเกิดผลเสียมากมาย ต่อชีวิตของเด็กเองและสังคม ฉะนั้นจึงต้องเลี้ยงใจด้วย ให้ใจเจริญงอกงาม เป็นใจที่ดีงาม เป็นคนที่เจริญสมบูรณ์ พร้อมทั้งกายและใจ จึงจะเรียกว่าเป็นการเลี้ยงดูที่ถูกต้อง ด้วยเหตุนี้ พระพุทธเจ้าจึงตรัสธรรมไว้เป็นคู่กัน ให้มีทั้งอามิสสงเคราะห์ และธรรมสงเคราะห์ ถ้าพ่อแม่เลี้ยงลูกถูกต้อง โดยให้ทั้งอามิสสงเคราะห์ และธรรมสงเคราะห์อย่างนี้แล้ว ธรรมสงเคราะห์ก็จะมาจัดอามิสสงเคราะห์ให้เกิดขึ้นและพอดีอีกทีหนึ่ง เช่นอย่างลูกๆ ได้ธรรมสงเคราะห์จากพ่อแม่แล้ว ลูกๆก็มีธรรม มีความรักใคร่กัน มีความสามัคคีปรองดอง พอได้อามิสจากพ่อแม่ ก็เอาอามิสวัตถุสิ่งของที่ได้นั้น มาเผื่อแผ่แบ่งปันกัน ทำให้พี่น้องรักกัน มีความสามัคคีกันยิ่งขึ้นไปอีก แล้วก็อยู่ร่วมกันด้วยความสุข ไม่ทะเลาะวิวาทกัน และลูกแต่ละคนนั้น ก็มีทุนดีทางจิตใจ และทางปัญญา ที่จะดำเนินชีวิตให้เจริญก้าวหน้า เป็นประโยชน์ต่อไปในสังคม ต่อแต่นั้น จากการที่มีอามิสสงเคราะห์ และธรรมสงเคราะห์ในครอบครัว ระหว่างพี่น้อง ก็ขยายออกไปสู่ญาติมิตร เพื่อนบ้าน และวงสังคมชุมชน ทำให้มีการสงเคราะห์กัน กว้างขวางออกไป เพราะการสงเคราะห์ด้วยอามิสวัตถุสิ่งของ และการสงเคราะห์ด้วยธรรมที่มีคุณภาพ เป็นไปอย่างสมดุลกัน จะไม่ขัดขวางทำลายกัน แต่จะเสริมกัน ขยายวงกว้างขวาง ออกไปสู่ความไพบูลย์ แล้วก็จะทำให้สังคมร่มเย็น สุขสันต์ด้วยกันโดยทั่ว การสงเคราะห์ที่เริ่มต้นจากจุดเล็กๆ ในบ้านของเรา จากการตั้งต้นของพ่อแม่ ก็แผ่ขยายไปกว้างขวางทั่วสังคม ด้วยการดำรงอยู่ในฐานะของผู้ให้กำเนิด พร้อมทั้งบำเพ็ญคุณธรรม และปฏิบัติตามหลักการที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดนี้ คุณพ่อคุณแม่จึงชื่อว่าเป็นปูชนียบุคคลของลูก ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงยกย่องไว้ในตำแหน่งสำคัญสามอย่าง คือหนึ่งเป็นพรหมของลูก โดยเป็นผู้ให้กำเนิด ทำให้ลูกได้มีชีวิตนี้มาดู และเป็นอยู่ในโลก พร้อมทั้งบำรุงเลี้ยงให้เจริญเติบโต ทั้งกายและใจ ด้วยพรหมวิหารธรรมสี่ประการ คือเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา และสังคหวัตถุสี่อย่าง คือทาน ปิยวาจา อัตถจริยา และสมานตตา สอง เป็นบุรพาจารย์ของลูก โดยเป็นอาจารย์คนแรก คือครูต้นผู้อบรมสั่งสอน ให้รู้จักการที่จะใช้ชีวิตอยู่ในโลก ตั้งแต่ขั้นพื้นฐาน เริ่มแต่วิธีกินอยู่ หลับนอน ขับถ่ายหัดยืน หัดเดิน หัดพูดจาปราศัย รู้วิธีสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับผู้อื่น นำลูกเข้าสู่สังคมของมนุษย์ ตลอดจนสอนวิธีดำเนินชีวิตที่ดีงาม ฝึกฝนความคิดและคุณธรรม ก่อนอาจารย์ใดอื่น สาม เป็นอาหุไนยบุคคลของลูก โดยเป็นดุจพระอรหันต์ที่มีจิตใจบริสุทธิ์สะอาด ซื่อตรง ไม่มีภัยอันตราย เข้าใกล้และอยู่ด้วยได้อย่างไว้วางใจ และสนิทใจโดยสมบูรณ์ เป็นผู้ที่พร้อมที่จะให้อภัย และปลอบขวัญยามมีภัย ควรแก่การกราบไหว้ เคารพบูชาของลูกตลอดกาล พ่อแม่เป็นหลัก โดยเป็นผู้นำ หรือผู้ปกครองสูงสุด และเป็นศูนย์กลางการบริหารในบ้าน ครอบครัวเป็นสังคมพื้นฐาน เป็นโลกเริ่มแรกของลูกๆ เมื่อพ่อแม่ทำหน้าที่สมบูรณ์ดี และลูกๆดำเนินเข้าสู่วิถีชีวิตที่ถูกต้อง ครอบครัวมีความสุข เจริญงอกงาม ความดีงามและความสุขสันต์ก็แผ่ขยายออกไปในสังคม ตามหลักอามิสสงเคราะห์ และธรรมสงเคราะห์ ดังได้กล่าวมา ทำให้โลกอยู่ดีมีสันติสุข แม้ในทางพระศาสนาก็เหมือนกัน การที่ญาติโยมถวายปัจจัยสี่ และไทยธรรมต่างๆแก่พระสงฆ์ ในแง่หนึ่งก็คืออามิสสงเคราะห์กัน แต่เป็นเรื่องของบุญกุศลที่มีความหมาย เลยต่อไปถึงการบำรุงรักษาพระพุทธศาสนา ในเวลาเดียวกันนั้น พระสงฆ์ก็จะสงเคราะห์ญาติโยม ด้วยธรรมสงเคราะห์ คือสงเคราะห์ด้วยธรรม เพื่อให้โลกนี้อยู่ในภาวะที่สมดุล หรือให้มีดุลยภาพเกิดขึ้น คือให้มีอามิสและธรรมสองอย่างคู่กันไป โดยเอาธรรมมาช่วยเสริม ตรึง และนำทางแก่อามิส แต่ต้องยอมรับโดยทั่วไปว่า ความสมดุลอย่างนี้หาไม่ค่อยได้ เพราะคนมักทำไม่ครบถ้วน สังคมจึงมีปัญหาอยู่เรื่อย อย่างน้อยก็รักษาความเจริญไว้ไม่ได้ พอสังคมหนักไปทางอามิสด้านเดียว ก็เกิดปัญหาทุกที ต้นไม้ถ้าลูกมันรดไม่ดี ก็มีแต่คนจะโค่นทิ้ง ไม่มีใครคิดจะบำรุงรักษาไว้ ตรงข้าม ถ้าลูกมันรสดี ทั้งหวานทั้งมัน เจ้าของก็อยากใส่ปุ๋ย รดน้ำพรวนดิน ทนุถนอมให้คงต้นอยู่นานๆ ต้นไม้จะอายุยืน ได้รับการบำรุงรักษาดีอย่างไร ขึ้นอยู่กับลูกของมัน คนเราก็เช่นกัน ถ้าลูกทำดี คนทั้งหลายก็ชมมาถึงพ่อแม่ ว่าเลี้ยงลูกดี ความสุขกายสบายใจก็ติดตามมาเพราะลูก บุญกุศลความดีก็ไหลมาเพราะลูก แต่ถ้าลูกทำชั่วช้าเลวทราม คนทั้งหลายก็แช่งด่ามาถึงพ่อแม่ด้วยเหมือนกัน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงชี้ว่า สิริมงคลของคนที่เป็นพ่อแม่อยู่ที่ลูก และในทางตรงกันข้าม ถ้าไม่ป้องกันแก้ไขให้ดีแล้ว อัปมงคลก็จะมาจากลูกนั่นเหมือนกัน ธรรมนำทาง ชาแนล ขอขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่ได้เข้ามาฟังคลิปนี้ ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาพิจารณาติตรอง ขอให้ธรรมะนำพาชีวิตให้รุ่งเรืองและเป็นสุขตลอดไป สาธุ